Rainbow Cute Channel
นี่เธอ ฉันว่าเราก็ปิดเทอมมาได้สักพักแล้วนะ เราจะต้องหาโรงเรียน high school ใหม่แล้ว เธอว่าเราจะไปเรียนที่ไหนกันดีล่ะ
นี่ฉันเห็นอันนี้ไปสอบเข้ากันไหม โรงเรียนใหม่อยู่ใกล้บ้านเรานี่เอง
โรงเรียนอะไรเหรอเธอ
นี่ไง
อ๋อ โรงเรียนนี้นี่เอง โรงเรียนโอเคสตรีทไฮใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ เราลองไปสมัครกันไหม
ได้เลย งั้นพรุ่งนี้เช้าเราก็รีบตื่นแล้วก็รีบไปสมัคร เพราะฉันเห็นว่าเขารับจำนวนจำกัดด้วยแหละ
โอ้งั้นเรารีบนอนกันดีกว่า
ได้ พรุ่งนี้เราจะได้รีบไปสมัคร ปิดคอม ไป นอน ตึ๊ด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 ดึมเธอเช้าแล้วตื่นได้แล้วเดี๋ยวไปสมัครไม่ทัน
โอ้เช้าแล้วเหรอ
ใช่รีบไปอาบน้ำกันดีกว่า
ไปไปไป
เร็วเร็ว
เอาชุดไหนดี
ฉันเอาชุด้นี้
โอ เอาชุดนี้
โอเคห้อย
เออ ฉันติดกิฟไปด้วย
และนี่ด้วย
ฉีดน้ำหอม
นี่ ไหนน้ำหอม
ตรงนู้นตรงนู้น
นี่ฉีดให้ฉันด้วย
เสร็จแล้วเราไปหาอะไรกินกัน
โอเค
อืม
อืม
ฉันซื้อของตุนไว้เยอะเลยอะแต่ฉันไม่รู้จะกินอะไรอะ
โอ้โห เยอะมากฉันว่าฉันกินซีเรียลดีกว่า
เออเธอมีถ้วยเหรอ
อ้าว ฉันฉันกินแซนด์วิชแล้วกัน เธอย้ายบ้านมายังไงทำไมเราไม่ซื้อถ้วยกับจานมา
เออ ฉันก็ไม่รู้สิ ฉันกินแตงกวาดอง
เธอกินแตงกวาดองตอนเช้าเนี่ยนะ
ฉันอยากกิน ฉันเปรี้ยวปาก
โอเคฉันกินและยำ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 
ยำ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 
แล้วก็กินนมด้วย นมช็อกโกแลต
โอเค เรารีบไปกันเถอะ
ไปเลย
โหโรงเรียนใหญ่มากเลยอะเธอ
ใช่ มีสวนสาธารณะให้เรามานั่งเล่นด้วย
เออ ว่าแต่เราต้องไปสมัครที่ไหนอะ
นั่นน่ะสิเธอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นลองถามพี่คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นดีไหม
เธอถามเลย
เออพี่คะพอดีหนูจะมาสมัครเรียนนะคะต้องไปห้องไหนเหรอคะ
โอ้ไปชั้นสามครับ ไปสมัครเรียนได้เลย นี่เด็กใหม่เหรอครับ
ใช่ค่ะหนูเพิ่งจะเห็นว่าโรงเรียนนี้เพิ่งมาเปิดใหม่ก็เลยอยากมาสมัครเรียนค่ะ
อ๋อ งั้นโอเคครับ ไม่กลัวแล้วไปได้เลยครับ
ไปกันเถอะเธอ
ไปไปไป ชั้นสาม
ชั้นสามเธอถึงแล้วถึงแล้ว
โอ
ไปเล้ย
เอ่อครูใหญ่อยู่ไหนอ๋อสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะครูใหญ่พอดีพวกหนูจะมาสมัครเรียนนะคะ
อ๋อมาตรงนี้ได้เลยล่ะ
โอเคเธอไปดิ
โอ้ ตื่นเต้นจัง นี่เดี๋ยวฉันให้เซ็นใบสมัครนะ นี่เลย
อุ้ย
เอาปากกาไปอุ้ยเธอเซ็นกัน
เคไปนั่ง
นั่งนั่งนั่ง
อุ้ย
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
เจ้าน้องหมาน่ารัก
นี่เธออย่ามัวแต่ดูน้องหมาสิมาเซ็นก่อน
โอเคโอเค เซนเซนเซน
เอาไปให้ครูใหญ่
ชื่อ นางสาวชมพูพิงค์
ฮะ
เพราะฉันหัวชมพูเคเสร็จแล้ว
เออไปเถอะไปเถอะ
เสร็จแล้วค่ะครูใหญ่ นี่ค่ะ
โอเคจ้าเดี๋ยวโรงเรียนจะเปิดเทอมอีกสองอาทิตย์หน้า พวกหนูล็อกเกอร์อยู่ชั้นหนึ่งล็อกเกอร์ที่หนึ่งกับล็อกเกอร์สุดท้ายนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะคุณครูขอบคุณค่ะงั้นพวกหนูขอตัวไปก่อนนะคะ
โอเคจ้า
<laughs>
เฮ้ยเธอ
ไป
เราลองไปดูล็อกเกอร์ของตัวเองดูไหม
ได้ฉันตื่นเต้นมากไปเลย
เฮ้ยจะสวยไหมนะ
ตรงลิฟต์ตื้อดึม
ตื่นเต้นจัง ถึงแล้วเขาบอกชั้นหนึ่ง
มาแล้ว เขาบอกชั้นหนึ่งแต่ฝั่งไหนล่ะเธอ
เออ
ฝั่งนี้หรือเปล่า
ฉันว่าน่าจะขวานะ
ไหนไปดูซิ
เธอจะเอาล็อกเกอร์ที่หนึ่งหรือล็อกเกอร์ที่สี่
อืมเปิดดูก่อนได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ซูมซูมซูมฉันเอาล็อกเกอร์ที่สี่
โอเคงั้นฉันเอาล็อกเกอร์ที่หนึ่ง
เปิดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้ ทำไมเธอของน้อยจัง ฮ่าฮ่าฮ่า
ทำไมฉันของน้อยกว่าเธออะเธอน่ารักอะแต่ไม่เป็นไรฉันชอบสีชมพูฉันโอเคเดี๋ยวฉันไปซื้อของมาเข้าล็อกเกอร์
ได้เลยงั้นวันนี้เราไปช้อปปิ้งกันไหม
ได้ฉันจะซื้อของให้เต็มตู้ล็อกเกอร์เลยแล้วฉันตื่นเต้นมากจะไปซื้อชุดไว้ด้วย
ไปกันไปกัน
โอเคไปเลย
โอ้เฮ้ยเธอตื่นได้แล้วเธอ
เช้าแล้วเหรอเนี่ยเธอวันนี้เราจะต้องไปเรียนวันแรก
ใช่นะสิเดี๋ยวสาย วันนี้เราต้องเป็นคนสองคนแรกที่ได้ไปโรงเรียน
ได้ไปอาบน้ำเร็ว
เธออาบก่อนเลย
เค ตื้อดึมเปลี่ยนชุด
เร็วๆนะ
เปิดน้ำเค เอิ่ม เธอสบู่เราไม่มี
อ้าว เธออาบแค่น้ำเปล่าไปก่อนนะ ฉันลืมซื้ออ่ะ
โอเค ทำไมเราดูยากจนจังเลยบ้านเรา
อ๋อ ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าฉันเอาตังค์ไปซื้อของกินหมดแล้วล่ะ
โอ้โหเธอ
ตอนนี้ทุกคนเราไปซื้อยูนิฟอร์มโรงเรียนมาแล้วนะ นี่เลย
ใช่ยูนิฟอร์มของเราคือน่ารักมากๆเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว เรามาเลือกเครื่องประดับของเราดีกว่า วันนี้ฉันจะใส่ที่คาดผม
ฉันใส่สีรุ้งน่ารักมากเดี๋ยวเราไปเอากระเป๋าด้วยเธอ
โอ้ยฉัน สีสันสดใสกว่าเธอ จะใส่กิ๊บเหมือนเดิม
เอาเราไปเอากระเป๋ากันดีกว่า
ไป แล้วฉันก็เอฟกระเป๋ามาให้เธอแล้วด้วย
นี
นี่อัน่นี้ของฉัน
น่ารักมากแล้วก็มีหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ
ใช่แล้ว แล้วฉันก็เอฟกระเป๋านี้มาให้เธอด้วยแต่เธอไม่น่าจะใช้
เดี๋ยวฉันค่อยใช้แล้วกันนะตอนนี้เราไปโรงเรียนกันก่อนดีกว่าฉันว่าเราไปกินที่โรงอาหารดีกว่าเธอฉันเห็นของกินเยอะมากปะงั้นเราไปกันเถอะจะได้ทันล้นรอบแรก
โอเค ไปไปไปเออเราเข้ามาแล้วเราไปเก็บของที่ล็อกเกอร์กันก่อน
โอ้โหเธอโรงเรียนคือแบบเงียบเหงามากยังไม่มีใครมาเลย
ใช่แล้วแต่อากาศสดชื่นมากเลยนะ อ
ใช่ฉันืชอบการมาโรงเรียนตอนเช้าสุดๆไม่วุ่นวาย
ม โอเค งั้นเราไปเก็บกันเลย
โอเค
อ้อฉันยังง่วงอยู่เลยอ่ะ
ฉันก็ง่วงน่ะโอ
ฉันเอาหนั้งสือมาเล่มเดียว
ฉันก็เอามาเล่มเดียวเพราะว่าวันนี้มีแค่คาบเดียวที่จะต้องใช้หนังสือ
ใช่แล้ว
เก็บกระเป๋าเร็วเธอฉันหิวข้าวแล้วทำไมของฉันมันไม่ห้อยอ่ะ
เธอท้องฉันร้องแล้วอ่ะ
ท้องเธอร้องเป็นเสียงแบบนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอเคงั้นเราไปโรงอาหารชั้นบนกันดีกว่า
ไปฉันหิวมากเลยอ่ะเธอ ว่าแต่จะกินอะไรดียังไม่เคยขึ้นไปดูเลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรน่ารับประทานบ้างถึงแล้ว
เฮ้ยเรายังไม่ได้มาสำรวจโรงเรียนเลยนะเนี่ย
โอ้มีน่าจะเป็นห้องชมรมนะเนี่ย
โห
โอ้โห
ของกินละลานตาไปหมดเลย
ใช่แล้วฉันจะบอกว่าที่เนี่ยเป็นของกินฟรีนะเธอเพราะว่าเรามีสวัสดิการของโรงเรียนที่คุณครูเขาให้นักเรียนโรงเรียนนี้ทานฟรีเลยแหละ
ว้าว เออว่าแต่เรามาเคลียร์โต๊ะกันก่อน เธอไปสิ
เธอก็เอาไปเก็บสิ
น่าเก็บแล้ว
โอเค ฉันกินอะไรดีล่ะ
เออ
อืม
ฉันกินอะไรที่มันอิ่มอิ่มฉันจะกินอันนี้ อ้าว
ฉันเออฉันฉันก็จะกินสลัดเหรอ
ฉันก็ไม่รู้สิแต่ฉัน
ข้าวข้าวหมูก้อนฉันเอานี้ไปด้วย
ฮะ ข้าวหมูก้อน
แล้วก็อ่ะมันไม่มาเอาแซนด์วิชละกัน
ฉันกินน้ำส้ม
เอ้าหายไปไหนแล้วแซนด์วิชนี่
นั่งฝั่งตรงข้ามเธอ
โอเคฉันกินแล้ว งำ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 
อึก อึก
งำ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 
อึก อึก
อืมฉันไปเอาน้ำก่อน
ยำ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 
ฉันจะกินน้ำเปล่า
ทำไมเธอต้องออกเสียงน้ำเปล่าอย่างนั้นล่ะ
<laughs> เย้อืมฉันอิ่มแล้วแหละ
โอเค เราไปไหนกันต่อดีอะ
อืมฉันว่าเราไปเข้าห้องน้ำก่อนเข้าเรียนไหมเธอตอนเรียนเราจะได้ไม่ต้องไปเข้า
ได้เลยได้เลย
โอเคห้องน้ำอยู่ชั้นสอง
เออโอ้
โหห้องน้ำสวยมาก
ช่วงนี้เธอเป็นเมนอยู่หรือเปล่า
ใช
ผ้ามาอยู่ตรงนี้
่ อุ๊ แล้วเป็นผ้าอนามัยฟรีด้วยโอ้โห
โอ้โรงเรียนนี้มันดีจริง
โอเคฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน
ๆฉัน โอ้โอ้ ปูด
เธอเบาๆหน่อยได้ไหมนี่มันห้องน้ำสาธารณะนะ โอเคฉันเสร็จแล้ว
จุ๋ม
เธอดังเกินไปไหมเนี่ยออกมาได้แล้ว
โล่งเลยอ่ะเธอ
เหม็นมาก
เออ เออ
ล้างมือ
เออ ล้างมืออ้าว
ฮือ
โอ้มีเจลแอลกอฮอล์ด้วย
โอเค
เธอว่าแต่ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
อืมฉันว่าน่าจะใกล้เวลาแล้วนะ ตึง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  ขณะนี้เป็นเวลา แปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ให้นักเรียนทุกคนเข้าห้องเรียนและเก็บสัมภาระของตัวเองในล็อกเกอร์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ขอบคุณค่ะ ตึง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 
เฮ้ยเธอมันมีประกาศด้วยอ่ะ
อุ๊ยฉันว่าเรารีบไปกันดีกว่าเดี๋ยวจะเข้าห้องเรียนสาย
ไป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 
เร็วเธอรีบหยิบหนังสือ โอเคฉันเอาหนังสือกับปากกาไป
นี่ฉันอ่านหนังสือไปเลย
โอเค
ฉันเอาไปทางนี้เลย
โอ้โหเธอไป
ฉันเป็นเด็กเรียน
ตุ้ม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 
โอ้จะไปสายไหมเนี่ย
ทุกคนเข้าห้องเรียนกันหมดแล้วเอิม
โอ้ นี่คือเพื่อนในห้องเราหรือเปล่านะ
ทำไมพวกเขายังไม่เข้าเรียนกันล่ะเธอ
ไม่รู้สิแต่หน้าตาเขาดูนักเลงมากเลยอะนี่เธอสองคนมองอะไรยะ
เออไม่มีอะไรจ้ะฉันแค่จะไปเข้าห้องเรียนน่ะขอตัวก่อนนะไปเร็วเธอ
เออ น่ากลัวมากเธอเฮ้ย ว่าเรานั่งไหนดีอะ
นั่งนี่แล้วกัน
โอเค ฉันวาง โอ้โอ้ดีนะยังไม่สาย เอาทุกคนเพื่อนมาครบยัง เออ ฉันว่ายังไม่ครบนะ น่าจะเหลือ อีกสองคนนะน่ะ โอ้ มาทันพอดีเลย นี่นี่ทำไมพวกเธอสองคนมาสายฮะ แล้วไงไข่แข เอ้ยเรียนเถอะ มามาวันนี้ครูจะสอนเรื่อง คณิตศาสตร์ อ่า ให้ทุกคนจดลงในสมุดเลยนะ อุ้ยเธอรีบจดเร็ว
ฉันก็จดอยู่ไม่เห็นเหรอเนี่ย ทำไมเขาสอนกันยากขนาดนี้อ่ะเธอ
โคตรยากเลยอะ
ดูสิอะไรก็ไม่รู้ตัวเลขเยอะไปหมดเลย
ปวดหัวจริงๆ นี่นายไม่เขียนเหรอ เออ ฉันลืม เอาสมุดมา อ้าว งั้นดูกับฉันก็ได้ นี่ โอ้ ขอบคุณมากนะ นี่ทำไมพวกเธอสองคนไม่จด เดี๋ยวตอนสอบก็ไม่รู้เรื่องนะ ก็ไม่อยากจดอะค่ะครู จะสอบตกก็เรื่องของหนู ครูไม่ต้องมายุ่ง ถึงผมจะตกยังไง พ่อก็คอยช่วยผมแหละครับ บ้านผมรวย
โหเธอดูยายสองคนนั้นสิทำไมนิสัยเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้เนาะ
อิ๋วไม่น่าคบหาเลยอะ
นั่นน่ะดิฉันว่าเรารีบทำงานให้เสร็จแล้วก็รีบส่งอาจารย์เราจะได้ไปข้างนอกกันดีกว่า
อ่าทุกคนเอางานมาส่ง ไปดีกว่าเธอ เธอมาเร็วเดี๋ยวแถวยาวเธอมาแซงคิวฉันทำไมฮะ
โอเค ฉันไม่ได้แซงนะฉันจองที่ไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
ฮะ
โอเค
นี่ค่ะครู
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ อ่า คนที่จดเสร็จแล้วเนี่ยไปพักได้เลยนะ นี่เธอไปพักกัน
โอเค